ใช่ ผมเป็นกรรมการเหมือนไม่เหมือน
อ่ะได้เลย
ไม่เหมือน
เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ตรงนี้เลยหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้เลยอ่ะถ้าเกิดคนที่ถ้าเกิดทำเหมือนปั๊บผมจะขึ้นอย่างนี้ให้นะพี่ทีมงานเหมือนไม่เหมือน
อ่า ได้
ไม่เหมือน
ได้
ได้
เลย อ่ะ
อ่า
ได้ผมทำได้
ครับ
โอเคครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
5 4 3 2มา หน้าแรกครับ
ไหนอ่ะ
ต้องเอียงคอ
ได้ไหม
เอียงอันนี้
ไม่ใช่ละ กลับเอ้ยพี่เอ้ยได้ทั้งคู่ ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอามาแปะหน้าผมทำไมเมื่อกี้ โอ้ได้ทั้งคู่เลย หน้าตาอย่างวะ
เอ้า ยังไงข้อนี้
ได้ครับได้ครับ
อ่ะได้ได้
ได้
ได้ครับ
ได้
ทั้งคู่
ได้ครับ หน้าที่สามมาครับ เฮ้ยเย้ ได้เก่งได้ทั้งคู่ครับลูกที่สี่ครับไปครับ มิสเตอร์บีนหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย เหนียงอะเหนียง
ไม่มีเหนียงอ่ะ
เอ้ย ได้ทั้งคู่ครับต่อไปครับมันต้องมีคนนี้ไหม เฮ้ยน้องคนนี้พี่เมลเหมือนเลย
Kupingnya nggak kebuka.
เราก็
Au.
ไอ้วาย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เดินสองสามให้ด้วยพี่ไม่เล่นแล้ว
Kupingnya matanya kebuka, harus kebuka.
ครับหน้าเหมือนปลาตัวนั้นเลยอะครับ
ไปไหน
เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูกลับไม่ได้กลับไม่ได้ พี่มิวได้ครับ
โอเค
ต่อไปครับผม
ไม่ดีไม่ดีวะเนี่ย
เอียงวะ
ไอ้เขา
หนึ่งสองสาม เอียงวะ
เยี่ยงว่ะ
เหมือน โอเคครับได้ทั้งคู่ครับต่อมาครับ เทมอเลยอันเนี้ยผมว่าใช่ยิ้ม น่ารักเหมือนหมีทั้งคู่เลย โอเคครับผ่านครับทั้งคู่เลย เพมอ
ชิป ทำไงเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ปากเป็นแตงโม
ปากเหมือนแตงโมโอ้โหถ้าเป็นผมเราจะวิ่งไปหยิบเพมอมากินเลยเอาหาใหญ่เลยหาใหญ่เลย ยากแล้วทีนี้ไม่มีนะทำลองทำดูก่อน
เนี่ย
เหมือนน้องพูดว่า
อ่า อ่า
เหมือนเลย ถูกต้องครับต่อไปครับผม อันนี้ออกเสียง
อืม
ผมชอบเวลาที่ทุกคนออกเสียงตามผม
อืม
อืม
โอเคถูกต้องครับ
Oh my god, gemes.
เอาละออกเสียงไงทีเนี้ย
เออ
ไม่ใช่อยากให้กล้องอินเสิร์ตมาหน้าผมแล้วให้ดูเลยหนึ่งสองสามทำอย่างนี้พูดแล้วพูดเสียงมา
Nggak bisa.
ว่า
Kuping nggak bisa buka.
มัน อันนี้มันใช่เหรอ
ลองทำดู
Tahu nggak sih Bimel itu ngasih ke siapa?
อีกทีหนึ่งสองสาม
Hmm.
เออ
ถูกทั้งคู่เลย
Wuh, hater.
รู้เลยเป็นพวกขี้แกล้งคน
<laughs>
ต่อไปครับ
อู้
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 ได้ ต่อมาครับผม ตั้งนานตะเกียบผมอ่ะ
อื ม
อดไปเที่ยวเลยไม่ได้ค่าตัวแน่ๆเลยผมเนี่ยทันนั่นแหละ โอเคครับเหมือนครับ มา5 วิสุดท้ายจุ๊บให้ดูหน่อย เออ เออ ปิ๊ง ได้ไหม ได้ โอเค หมดเวลา